แล้ววันนี้นะคะ รายการชีวิตติดเด็กนะคะ จะพาทุกคนไปเที่ยวต่างจังหวัดกันค่ะ
ก็ถึงยังคะ
ยังครับเพิ่งออกจากบ้านเองค่ะ
สนุกกว่าลูกอีก ชอบน่ารักดี
อร่อยจนลืมถ่าย
น้องก๊อฟชอบไหมลูก
ไม่ชอบตรงนี้แหละ
Good morning. พร้อมไปพัทยายัง สวัสดีค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ ทุกคนก็อยู่กับเอ็มในช่อง เอ็มบุษราคัม Channel แล้ววันนี้นะคะ รายการชีวิตติดเด็กนะคะ จะพาทุกคนไปเที่ยวต่างจังหวัดกันค่ะ จังหวัดชลบุรีพัทยานั่นเองนะคะ เด็กๆ อยากไปเที่ยวทะเลกันมากๆเลยแล้วนี่เป็นทะเลแรกเลยนะคะ ในรอบหลาย ๆ เดือน คือพวกเราตื่นเต้นกันมากจัดกระเป๋ากันเสื้อผ้าสัมภาระเยอะมากค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะ เป็นไงมั่งคะคุณสามี
ไม่รู้ว่าจะขนอะไรไปเยอะแยะ
ช่องหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าของป๊าป๊ามามานะคะ รวมไปถึงเอ้ยอย่าเพิ่งคนทำไม <laughs> ไปแล้วฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นเสื้อผ้าลูก รวมไปถึงแบบชุดว่ายน้ำอ่ะให้ดู เราไปกันทั้งหมด3 คืน 4 วันนะคะ แต่เสื้อผ้าที่เราเอาไปเหมือนเราไปเดือนนึงอะตื่นเต้นไหมคะป๊าป๊า
ดีดีดีเพราะว่า
ไม่ได้ไปต่างจังหวัดนานแล้วเนอะ
<coughs> นานมากอยู่บ้านจนเริ่มเหี่ยวเน่าแล้ว
อยากให้ป๊าป๊าบอกความรู้สึกหน่อย เวลาพาลูกไปเที่ยวต่างจังหวัดอะความรู้สึกมันเป็นยังไง
ตอนจะไปอ่ะตื่นเต้นมากเลยนะพอตอนไปอ่ะโอ้ยเหนื่อยเหนื่อย
และตอนนี้เราก็ออกมากันแล้วนะคะ โอ้ยเป็นไงบ้างคะ ลูกๆตื่นเต้นขนาดไหนคะโชเฟอร์
ในการตื่นเต้นไหมอยากไปไหมลูก
จะไป
อยากไปมากพูดตลอดเวลาว่าป๊าป๊าไปยังคะ
จะไป เที่ยวพัทยา
มีช่วงหนึ่งนะ เวลาเราไปต่างจังหวัดใช่ไหมเราลูกอ่ะจะชอบพูดว่าจะไปหัวหินค่ะ ถึงหรือยังจะไปแล้วจะถึงแล้วตลอดทางอ่ะตั้งแต่กรุงเทพถึงหัวหินน่ะ
พ่อขาก็ถึงยัง ก็ถึงยังคะ
ยังครับเพิ่งออกจากบ้านเองค่ะ
พร้อมยังคะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วใช่ไหมคะ พร้อมยังคะ
พอ
พร้อมพร้อมเหมือนกันมามากดให้มา ถึงสักทีเอาลงมาได้เลยค่ะ ถึงแล้วนะคะ โรงแรมอนาอานันต์นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เช็คอินกันอยู่นะคะ ตรงที่ล็อบบี้เนอะแล้วก็มี welcome drink ด้วยน่ากินมากเลยเป็นน้ำหวานที่มันก็จะแบบเย็นชื่นใจมากเลยนะ
จะรีวิว
รีวิวอะไรคะ
รีวิวสระว่ายน้ำ
ป้ายมามาเปิดให้ค่ะทางนี้ค่ะ ไป
ได้สิ
อากาศดีไหมดูสิ แก้มแดง
สนุกไหมคะแล้วเวลาชอบไหม
ชอบไม่กล้าเหนื่อยค่ะป๊า
เอาเหนื่อยก็หยุดพักสิลูก
จ้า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 
ประตูฝั่งเนี้ยจะเป็นประตูที่เราสามารถขึ้นไปบนดาดฟ้าได้อุ้ยหนักมากอุ้ยไม่คุ้นหนักมาก ว้าวก็คือเป็นวิวที่สวยเลยแหละถ้าจะมาถ่ายรูป นะคะ ค่ะแล้วตอนนี้ทุกคนนะคะพร้อมกันที่สระว่ายน้ำแล้วรอไม่ไหวแล้วนะคะเจียวจ้าวมากเลยนี่เห็นไหมคะป๊าป๊าสนุกกว่าใครเพื่อนเลย
ไม่เอาเหรอมาเต้มาจ้ำมา
อยากให้ป๊าป๊าอุ้มอ่ะ
สวยไหม สวยไหมคะ
ยิ้มให้กล้องด้วยยิ้มให้กล้องบ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย จุ๊บด้วย
ในที่สุดนะครับ ก็ถึงเวลานอนแล้วใช่ไหมนะเวลา โอ้ฟ้าไปนอนแล้วลูกหนูง่วงไหมยิ้มก่อนยิ้มให้หน่อยได้ไหม โอเคบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย ถึงเวลานอนแล้วหมดวันละ วันนี้เราหมดวันแล้วนะ
เดี๋ยววันนี้ Day 1 เราขอไปนอนกันก่อนนะคะเพราะว่าเด็กๆนี่คือตื่นเต้นกับสถานที่มากแล้วก็งองแงด้วยอ่ะแล้วตอนนี้ เป็นอย่างเงี้ยทั้งวันเลย
ไม่ได้ถ่ายด้วยนะตอนกินข้าวนะ
ใช่เพราะว่าฝนตกกินยังไม่ทันเสร็จเลยฝนตก
ใช่ วันนี้กินอร่อยไหม
อร่อย
สวัสดี Day 2 นะคะตื่นกันมาด้วยความวุ่นวายนิดนึงเพราะว่าดูคนข้างหลังก็งองแงจะใส่รองเท้าแล้วตอนนี้เรากำลังจะไปกินอะไรกันคะลูก
Blackfish.
เราไปกิน breakfast นะคะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าอาหารที่ทางโรงแรมเขามีเตรียมไว้ให้มีอะไรบ้างนะคะ ทำอะไรคะ
กินข้าว อยากกินอะไร อุ้ยเจ๊เจ๊กินแล้วนะ
วันนี้เราจะมาปลดล็อกช็อกโกแลตนะคะเพราะปกติเราไม่ให้น้องกินเพราะว่าน้องยังไม่ถึง2 ขวบเอ๊ะอยากกินจริงเปล่า เอ๊ะจะชอบจริงเปล่า อันนี้เป็น breakfast ที่เราเอาไปลอยน้ำเมื่อกี้นะคะเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยสะดวกเราก็เลยลากขึ้นมากินบนบกแทนค่ะ
ไหนงืดงืดไงงืด
มันเคี่ยวให้ดูก่อนมันเคี่ยวไง
งืดงืดไง
มาเที่ยวกับลูกสนุกมากบอกเลยถ้าจะมาสวยงามแช่น้ำแล้วก็มากิน breakfast นี่ไม่ได้นะดีไม่ดีคว่ำหมด
พูดดีดี
หลังจากที่ทุกคนทานข้าวเสร็จนะคะก็พาเด็กๆไปนอนกลางวันตั้งแต่ 11 โมงจนถึงเที่ยงนะคะแล้วก็ตื่นแล้วอันนี้คือน้องมาวินนะคะสวัสดีครับก่อนค่ะ สวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับ น้องมาวินเป็นญาติลูกพี่ลูกน้องกับเจเจนาฬิกาแล้วก็น้องณเวฬานะคะใช่ไหมคะ ยิ้มอย่างเดียวใช่ไหมลูก น้องมาวินน่ะติดกิมเอ็มมากอ้าวออกเดินทางกันแล้วนะคะซึ่งเราจะไปทานอาหารเที่ยงกันเพราะว่าเด็กๆเริ่มหิวแล้วผู้ใหญ่เองก็เริ่มหิวเหมือนกันเพราะว่า โชเฟอร์คะเราจะไปไหนกันคะ ไปกินร้านไหนอ้าวฮะ
ไม่รู้ ยังไม่รู้เลยเนี่ยจะกินอะไรเนี่ยขับออกมาแล้วเนี่ย
A few moments later.
มาทะเลทั้งทีต้องมากินร้านนี้เนอะ
ใช่
อาหารอะไรคะ
ญี่ปุ่น
ทำไมถึงต้องเป็นร้านนี้คะ
เพราะอะไร
A few moments later.
อีกนิดเดียวเราจะได้กินแล้วนะคะแต่ปรากฏว่า
พิซซ่า
ถึงแล้วนะคะร้านอาหารที่เราเลือกจะมากินกันนะคะเราจองเป็นห้อง private ไว้เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องไปเจอกับคนอื่นนะ อร่อยไหมคะโอ้ อร่อยโอ้เปื้อนปาก เป็นไงกับการมากินห้องส่วนตัว
ดี
ดียังไง
กว่าข้างนอกเยอะ
ตอนนี้นะคะเราก็กินข้าวกันเสร็จแล้วนะคะก็ plan ไว้ว่าตอนแรกจะไปดูปลาโลมากันแต่ว่าสภาพบรรยากาศข้างนอกดูแบบอึมครึมมากเลยก็เลยคิดว่าจะต้องเปลี่ยนแผนแล้วแหละก็เลยว่าเดี๋ยวจะกลับโรงแรมแล้วให้เด็กๆเล่นว่ายน้ำกันดีกว่าสรุปเราก็กลับมาที่ห้องนะคะเพราะว่าเราไม่สามารถไปดูปลาโลมาได้แล้ววันนี้เรามี appointment ก็คือเรา book กับทางโรงแรมไว้แล้วว่าเราอยากจะมีดินเนอร์กับทางโรงแรมตอนช่วงเวลา 6 โมงเย็นนะคะก็เลยพาเด็กๆกลับมาว่ายน้ำกันที่ห้องของเราชัดดา ห้องของเรานะคะ room type จะเป็น one bedroom villa นะคะซึ่งด้านหลังก็จะเห็นได้เลยว่าเป็นชายหาดนะคะก็คือเดินไปสักระยะหนึ่งเลยก็จะเป็นชายหาดส่วนอีกตึกนึงจะเป็นสระว่ายน้ำที่มีสไลเดอร์แบบใหญ่ด้วยเริ่มคุ้นเคยกับสระว่ายน้ำแล้วนะคะ ชอบไหมคะ
เวลาระวังนะลูก
ชอบไหมคะน้องก๊อฟ น้องก๊อฟชอบไหมลูก
ไม่ชอบตรงนี้แหละ
ได้เวลากินข้าวที่ร้านอาหารแล้วนะคะกำลังเดินไปหาเด็กๆเพราะว่าให้เด็กๆอ่ะลงมาเดินเล่นกันก่อนนะคะ สีเป็นไร ล้มใส่ย่าเหรอ
เอ๊ะ
บรรยากาศเป็นไงบ้างคะ
ชิลมากเลยครับ
อ้าว อะไรอีกก็ไม่รู้ ทำไมอะลูก ชิลมากเหมาะกับการมาสองคนเนอะ เหมาะแบบคนที่จะมาเดทกันที่นี่นะ พาลูกๆมาด้วยก็อีก feel หนึ่งนะ พิซซ่าอร่อยค่ะ ติดแบนตลอดเวลา
ตอนนี้ทุกคนก็พร้อมนอนแล้วนะ พร้อมไหมคะ
น้ำหายไปไหนครับอ่ะ
อ้าว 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 อ้าว
เอาอีก
ป้าไปนอนได้ละเวลานอนตรงไหนบอกป้าสิทุกคนพร้อมนอนแล้วนะ
เหนื่อยมากวันนี้เป็น day 2 ที่แบบเหนื่อยอ่ะคิดว่าวางแผนมาดีแล้วนะ แต่ก็ยังไม่ดีพอ ไอที่อยู่ในแก้วก็คือน้ำชูใจ
น้ำลูกพรุน
ใช่น้ำลูกพรุนจะได้แบบหลับสบายตื่นมาพุงแฟบอย่างงี้
อ๋อพรุนเลย
ไอ้บ้า
ไปนอนตรงไหนนะเวลานอนตรงไหนเนี่ยบอกป้าสิ
นี่
ฮะเอาหนูนอนตรงนี้เหรออ๋อโอเค
นี่
bye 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 ทุกคนแล้ว good night นะ bye bye เจเจ bye bye good night ก่อนลูก
บอกว่า see you tomorrow
จริงจะมาเลยตึง
วันที่3แล้วนะคะ วันนี้เด็กๆก็ตื่นตรงเวลาเลยนะคะ วันนี้เรามี plan จะไปทำอะไรมั่งคะคุณป๊าป๊า รำคาญวันนี้ตื่นเต้นมากเพราะว่า
โอ้โหเช้ามาก
ป๊าป๊าจะพาไปไหนคะ
ไปดูปาโลมา
โอ้วันนี้ พาขึ้นห้องมาแล้วนะคะ มาสงบสติอารมณ์ก่อนแป๊บหนึ่ง แหมแล้วตั้งนานนะด้านมาหยุดวันนี้อีก เจเจก็เลยร้องไห้เลยใช่ไหมคะ เสียใจใช่ไหมลูก ไป sheep farm ดีไหมคะ เจเจ ไปให้อาหารกระต่ายไปไหม ดีไหม
เอาค่ะเอาแครอทไปด้วย
โอ้ยแล้วนะเวลาไปไหม
ไก่
สวัสดีครับวันนี้เราหาสถานที่ลงได้แล้วนะคือเรามาที่สวนสัตว์ดีกว่าดีไหมดีไหมดีดีดี
ดี
ที่นี่คือพัทยาชีฟาร์ม
เย้เด็กๆมากันบ่อยแล้วเนาะ
เราลองดูว่าเด็กจะชอบแค่ไหนกันนะเพราะว่าเราจะไปดูโลมาแล้วก็
เราดัน
ปิด เฉยเลยปิดเฉยเลย
ปฏิกิริยานาฬิกาเป็นไงมั่ง
นาฬิการ้องไห้เลย
ผิดหวังมากเลยเนาะ
ใช่
ค่ะถึงพัทยาชีฟฟาร์มแล้วนะคะที่นี่เป็นที่ที่เรามากันครั้งที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้แต่ว่าเด็กๆก็ยังชอบอยู่เพราะว่าเขาไม่กลัวกระต่ายนะที่นี่มีให้อาหารกระต่ายด้วยแล้วก็มีสัตว์อื่นๆอีกเหมือนกับว่าเป็นสวนสัตว์ขนาดย่อมเยาวนะคะ
มันยังไงนะ
อิว
อิ่วเหรออิ่วยังไงไม่ชอบเหรอมาวินชอบไหมลูก
อิว
ชอบไหม
ชอบ
ชอบ จริงๆอันนี้มีโชว์นกด้วยนะเราไม่ดูกันหรอก
คราวที่แล้วมาดูกับพ่อเหมือนโดนบังคับอ่ะแล้วคือบินผ่านหัวแล้วเอ็มไม่ชอบเสียงนกบินคือที่นี่มันมีมากกว่าแค่มาดูสัตว์และให้อาหารสัตว์นะคะเราสามารถไปดูโชว์นกได้แล้วก็มีตรงนี้นะมันจะเป็นโซนแบบว่าให้ปั่นรถไอเรือเป็ดได้
โชว์นก ใช่ชิลเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะไปโซนกระต่ายกัน
กระต่าย
สนุกไหม
<laughs> สนุกกว่าลูกอีกชอบน่ารักดี เป็นเกียรติของทางรายการเรามากเลยนะคะที่ได้รับแขกรับเชิญนะคะต้อนรับแขกรับเชิญที่มาจากมาเก๊านะคะ
เนี่ยเหรอ
ชื่อเสี่ยก๊อฟนะคะพูดเป็นภาษาจีนหน่อยค่ะ
我中国去茶不要公鸭去呀
แปลว่า
ปวดฉี่แล้วอ่ะ
อยู่กันที่ห้องแล้วนะคะที่โรงแรมเราพาเด็กๆกลับมานอนกลางวันค่ะหลังจากที่ไปชีฟาร์มมาคือบรรยากาศอะสวิตมากเหมือนสวิตเซอร์แลนด์เลยค่ะแต่สภาพอากาศเป็นไงคะ
สเวตเลย
เปียกจนจุกแร้เหนียวไปหมดแล้วนะคะคือมันร้อนมากแบบร้อนกว่านรกนิดเดียวเลยแหละมันร้อนสุดๆแล้วตอนนี้เราจะไปกินข้าวเที่ยงกันแล้วซึ่งของเด็กๆก็เป็นข้าวผัดนะที่เราสั่งมาแต่ของเราสองคนเป็นอันนี้ค่ะเป็นส้มตำแล้วก็เป็นยำมาร่างกายคอยขายประแดกโบได แตกต่างจากตอนที่เรามากันเองสองคนปะ
แตกต่างแน่นอนแต่มีความสุขคนละแบบ
ไม่รู้ใช่ไหมจริงๆแล้วว่าเรามากับลูกอะต่อให้แบบว่าเราอยากจะมาพักผ่อนแค่ไหนมันก็คือไม่ได้พักผ่อน
ใช่
<laughs> เหนื่อยมากอะแล้วถ้าจะพาเด็กๆมาว่ายน้ำอีกสิ่งหนึ่งที่ห้ามลืมก็คือแพมเพิร์สว่ายน้ำเนอะถ้าลืมนี่จบมากไม่งั้นเขาฉี่ในสระนี่คือแบบอวสานการว่ายน้ำเลยอะ
แต่เราไม่รู้นะว่าคนอื่นฉี่ป่ะ
ไม่จริงอ่ะ
ก็เค็มอยู่อะ
ก็คือง่ายๆเลยนะคะเวลาพาลูกมาเที่ยวเนี่ยสิ่งแรกที่เราควรจะคิดถึงคำนึงถึงก็คือของใช้จำเป็นของลูกที่เราควรจะต้องเอามาห้ามลืมห้ามตกหล่นเลยไม่ว่าจะเป็นห้ามลืมขวดนมห้ามลืมแพมเพิร์สห้ามลืมนมที่น้องทานคือถ้าเป็นนมแม่ก็อย่าลืมเครื่องปั๊มนมเอาตู้อบ UV มาด้วยถ้าสมมุติว่าสามารถเอามาได้นะเพราะว่ามันดีกว่าเราจะมาล้างแล้วก็มาตากไว้ถัดมาก็คือศึกษาสถานที่ให้ดีก่อนว่าแบบที่ที่เราจะมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนบ้างใกล้ๆที่จะสามารถพาเด็กไปได้ถัดมาก็จะเป็นพวกงบประมาณที่เรามีในใจเนอะว่าแบบเราอยากจะพักแบบไหนห้องแบบไหนโรงแรมไหนและอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่เราไม่เคยลืมเอามาเลยนั่นก็คือที่กั้นเตียงเพราะว่าลูกเราอ่ะนอนดิ้นในระดับหนึ่งเลยแล้วเราก็ไม่อยากให้ลูกตกเตียงแล้วก็ไม่อยากให้ การที่ลูกนอนดิ้นมารบกวนการนอนหลับของเรา เพราะมันทำให้เราพะวงอ่ะไม่เป็นนอนอ๋ออีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ควรจะคำนึงถึงถ้าลูกอยู่ในวัยที่แบบเพิ่งเริ่มหัดกินอาหารมื้อแรก เช่นแบบ6 เดือนเป็นต้นไปจนถึงขวบนึงยังกินอาหารปั่นอะไรอย่างเงี้ยถ้าเอามาเองได้ก็จะดีมาก ก็แค่ฝากเขาแบบเวฟให้หน่อยหรือแบบนึ่งให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยทางเราสองคนนะคะแล้วก็ครอบครัวขอขอบคุณโรงแรมอนาอนันต์มากๆเลยนะคะสำหรับห้องพักสวยๆบรรยากาศดีๆ ราคาเป็นกันเองพนักงานทุกคนก็น่ารักอาหารอร่อยด้วยนะใครสนใจก็มาพักที่นี่ได้เลยนะคะ สนุกแน่นอน
มื้อนี้เรามาที่ The Sky Gallery กันนะครับ มื้อเย็นกินชิลๆบรรยากาศดีๆ
คือร้านนี้เป็นร้านที่เราเคยมากินกันแล้วนะคะ กดลงหน่อย ฉันเป็นศีรษะมาแล้วเนี่ยหัวเรา
แล้วดูหัวเขาเนี่ยตัวเองจะเอาแต่ตัวเองอ่ะ
เงี้ย
แล้วดูหัวเขา
อย่างงี้
เอออ่ะ
กับข้าวเป็นไงมั่งเบสไม่เหลืออะไรเลย
อร่อยจนลืมถ่าย
14 เมนูเยอะไหม
เยอะ
ตอนแรกว่าจะ cancel ด้วยใช่ไหมตอนนี้หมดนะ
เกลี้ยงตอนนี้ตบด้วยมะพร้าวแล้ว
ฮัลโหล วันที่ 4 แล้วนะคะ วันนี้เราจะกลับกันแล้ว เพราะว่าเราอยู่กันมาแบบนานเหมือนกันเนาะ วันนี้เราจะไปดูปลาโลมาก่อนกลับด้วยค่ะ เพราะว่าสัญญากับเด็กๆไว้แล้ว check out เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วกำลังมุ่งหน้าพาเด็กๆไปดูโลมาโชว์ค่ะ ป๊าป๊าก็ชอบนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขึ้นรถมาแล้วค่ะ ทริปนี้จบด้วยการมาดูปลาโลมานะคะ เรากำลังมุ่งหน้ากลับกรุงเทพมหานครนะคะ แล้วเมื่อกี้ตอนดูโลมาโชว์นะคะ เขาก็เตือนไว้แล้วแหละว่าอาจจะเปียกได้ แต่เราก็ไม่คิดว่ามันจะถึงที่ที่เรานั่งเนอะเราจะกลับกรุงเทพไปแล
นอนเลยนอน้เลยปะ
ว